เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับพ่อกันนะครับ จะไปทานที่ไหน อาหารจะมีอะไรบ้างและอร่อยไหมอย่ารอช้าครับเราไปกันเลย
ก็ร้านที่ไปกินนะครับมีร้านชื่อว่ากุ้งทองซีฟู้ดนะครับผมอยู่แถวพระราม 4นะครับ ภายในร้านอาหารก็จะโออานะครับผมมีทั้ง outdoor และ indoor นะครับผมแต่วันนี้เราจะไปกินข้างในห้องแอร์กันเพราะอากาศมันร้อนมากนะครับผม และพอเข้าไปข้างในในห้องแอร์นะโอ้โหมันกว้างขวางมากเลยนะครับ กว้างขวางแล้วก็ มันดูเย็นสบายตาครับอาจจะเพราะแอร์เย็นด้วย นะครับผมแล้วก็เลือกโต๊ะตรงมุมหน้าต่างนะครับได้เห็นวิวรถเข้ารถออกนะครับผม แล้วก็ในร้านอาหารเราสั่ง นี่คืออาหารที่เราสั่งมานะครับมี ออส่วน กุ้งเผาแล้วก็ข้าวผัดปูนะครับผมบอกเลยว่าอร่อยมากแล้วก็จะมีเป็นพวกแบบผัดสตอกุ้งนะครับผมเผ็ดจัดจ้านได้ใจเลยนะครับผมแล้วก็จะมี กุ้งมันกุ้งเกลือนะครับผมอร่อยมากแล้วก็ที่ท้ายสุดเลยก็คือไอติมคอกี้น่ารักมากนะครับผม
ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมกินข้าวกับพ่อ ก็จะบรรยากาศก็จะง่ายๆเรียบง่ายแบบนี้นะครับผมหากคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Vesvi-Claude นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ